É o DJ Oliver original que tá tocando As, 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 as minas piras com os manos Mano WT por oh, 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 oh. ได้หครั้งเลยนะทุกคนนะครับผมก็ตามนั้นมาครับในตอนนี้ผมกําลังจะเปิดประตูเพื่อมาโซโล่เป็นบัฟกายภาพนะครับผมนะประตูกายภาพไม่มีใครลงด้วยกูสักคนนะครับผมอย่างนั้นเปิดประตูแล้วข้อดีของการโซโล่คือเราไม่ต้องอ,ออกทางโน้นแล้วก็มาตรงนี้โอเคผมลืมว่าผมวางสปิริวาก้อนได้ผมจะวางไว้เออมีบัฟ80%นะครับผม,มผมวางตรงไหนดีตรงนี้ไหม ตรงนี้ดูเหมืนจะเข้าพุมที่สุดแล้วนะแต่มันฝั่งนู้นจะไม่โดนเะท่าไหร่งันผมมาตรงนี้ดีกว่าประมาณนี้นะน่าจะยังชิลอยู่หลามั้งคือกูเพิ่งรู้ว่าเวฟที่ห้าแม่งก็เอาทางที่2มาให้กูแล้วนะนจะฟ์มอีกเวฟหนึ่งเป็นเวฟสุดท้ายแล้วก็เล่นเวฟต่อไปคือถ้าเกิดว่าเวฟยังไม่ข้ามไปเลยนี้กูจะแพ้นะคือมุมวางมันไม่ดีอ่ะทุกคนโอ้โหเป็นแสนเลยอะ่ะไม่มีตัวสโลด้ยสโลดได้อยู่ทัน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 น่าจะพอกันได้อยู่นะโอเค โอ้ oh, สวยเกินแพลวโอ้โ oh, ห oh. ขอใหม่รอบนี้ขอรีดานใหม่รอบนี้เราฟาร์มยันเบสที่5ผมว่าดูดีขึ้นนะเชื่อว่าอย่างนั้นาตัวนี้เราจะปล่อยเข้าบ้านแล้วก็ทีนี้ที่เหลือเนี่ยเราจะใช้2องตัวนี้อ่าแบบนี้เลยเพื่อได้เยอะแต่ผมคิดว่าเราจะเพิ่มอีก2ตัวก็แล้วกันจะวางนกไว้ตรงนี้เลยนะผมเป็นที่ตั้ง <c oughs> เรียกว่านกฮาร์ปี้ไว้ตรงนี้เลยแล้วก็เหลือจะบัฟเคเวฟแปดผมเริ่มบัฟกืนแล้วกัน เนาะต mm hmm. ัวความรวดเร็วที่9ก็าลังจะขึ้นเวบสิบเราฟาร์หมดแล้วนะครับผม mm hmm. อ่ะทีนี้เราก็จะอัพน้องพึ่งขึ้นมา3ขั้นอ่ะสตัวนี้แล้วก็จะสองขั้นชิวละแล้วก็เราจะมีตัวของฟุกิทระ a few moments later ทุกคนผมว่าไม่ใช่ละไอเชีย่ยเกมที่2ดูกูเจออะไรปิงครับหกเกมปะไม่รู้อะแต่กูว่ากูไม่ได้แล้วเกมที่3กูไม่ได้ก,ไไดกูเลิกเล่นละ ตัวแรกโผล่มาแนละ้วแต่น่าจะโผล่มาสักพักละน่าจะเป็นหนึ่งถึงสองเวฟได้ละไม่ไแน่ใจมาตอนเวฟสิบสองถึงสิบสามนะแต่มาละตัวที่สองนะครับผมฟอเซนลีเจนนะครับผมคุมว่าน่าจะมาทุกเวฟอ่ะตรงนี้และเวฟสิบหกก็มีอีกบอสนะครับผมฟอเซนเซน,เซนตีเนลฟอเซนอะฟอเซนเซนตีเนลนะครับผมไม่ตั้งชื่อชะโอออ่ะจิ๊กแล้อีกเวฟก็จะมาอีกตัวนะครับบอสเตอร์ว่ะผมรู้แล้วทำไมผมฆ่าบอสช้ารอบนี้ผมลืมไงมันไม่ติดติริสเลยทุกคนเห็นปะ ผมเลืมใส่ลิลิกมาทุกตัวเลยตอนนี้ไม่มีตัวไหนมีลิลิกเลยเว้ยเออเริ่มรู้สึกว่าตัวเองก็ผิดเหมือนกันนะที่ไม่ลิลิกมาตอนแรกอาจจะชนะไปแล้วก็ได้นะผมก็ไม่ลิลิกนะโอ้โหคิดอย่างนั้นแล้วรู้สึกแย่เลยว่ะเลเวลสิบเก้าออฟบอสตัวนี้มานะสิบห้าหลาง for เซนไพโมเดียลนะครับผมใช่ปะฟอร์เซนไพโมเดียลแล้วก็บอสตัวสุดท้ายนะครับผมดาร์กเมดนะก็คือบอสประตูลับนี้ครก็ก็ตัวประตูลับเนี่ยถ้าชนะมันนะก็ต้องได้อยู่แล้วถูกปะเ perfect หลือจากการในฟอร์ซเลเดอร์ตัวนี้ก็จะเหลือแค่บอสดาร์กเมดตัวเดียวแล้วนะครับโอเคเริ่มละตัดท้ายเริ่มเคลียร์ละซึ่งมันเป็นมอนวิ่งเร็วนะเออมันมีชื่อเขียนอยู่ว่ามอนวิ่งเร็วนะผมแต่ว่าก็ไม่เร็วขนาดนั้นนะเมือนจะเดินอื่นอยู่เดินอื่นมากแล้วถ้ามีสโลก็คือจบเลยเลือเหลืองเนี่ยมันหล้านนะนะ่าจะเรียกว,ว่าเลือดเหลืองก็ได้นะครับผมแล้วก็เลือดจริงๆก็คือล้านนะ วก่อนหน้านี้เล่เนเยอะกว่านี้วิ่งเย็วกว่าน,นี้ด้วยตัวนี้คือบอสง่ายๆนะครับเ,เขียนง่ายเรามาลุ้นชายนี่กันดีกว่านะครับผมเมื่อกี้แบบมีแจว่ามาด้วนะแปลว่าคุณจะได้ชายนี่ใช่หรือเปล่าอันแนยอันตอนนี้ผมก็เหลือแค่ตามล่าฟีเรนอย่างเดียวแล้วก็ออคือน่าจะอีโบได้แล้วดีวนะ่เยเป็นไง หน้าตาเปลี่ยนไปนิดนึงนะเพราะอีโบแล้วตัวจะใหญ่ขึ้นด้วยอีโ e บง่ายๆนะครับผมนะไม่มีอะไรยากตัวมนะันน่าจะเริ่มจาเม็เป็นพันหรือเปล่านี่เป็นพันหรือเปล่แรงจังวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไปได้ฟีเลยมั้ยไปแล้วกระราสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมลันซ่าเกมมิ่งแล้วในวันนี้นะครับผมจะมาทําการรีวิวนส่วนของ ดาร์คเมดนนเองนี่ส่วนของดาร์ m เมดผมก็ได้มาอย่างไม่นานนะครับผมก็จะทําการมารีวิวในคลิป,ลปนี้แล้วก็จะไลฟ์ไปอัดคลิปไปด้วยนะตอนนี้ผมยังไม่เริ่มไลฟ์อีกไม่นานก็จะไลฟ์แล้วนะครับผมนี่ส่วนของดาร์ m เมดนะครับผมเขาก็เป็นตัวละครธาตุน้านําแข็งราคาวางที่ 1, 3 5 0งพันสดาเมดเริ่มต้นที่1,100งหรยตี 68, วินาทีระยะ22อ d ซึ่งดาเมดเริ่มต้นที่แรงขนาดนี้เนี่ยตัวปกติเวลหนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยเนี่ยไม่ขนาดเนี้ยเจ็ดรนะ้อยขนาดเป็นต ครับผมหรือเพนนี่ก็400เองแต่ดูมนะันฮะ1,000ที่เลเวล1เป็นตัวดาเมจเวท <c oughs> <อ> <c oughs> นะครับผมนะ <c oughs> <c oughs> เอาเอาเข้าไปเอาเอาเข้าไปเอาเอาเอา เออเออสนุกก็และเออก่อนอื่นเพื่อการรีวิวที่ดีขออนุญาตใส่ลิลิทไปก่อนเฮ้ยดักเมดนี่เป็นตัวไฮบริดนะครับผมลิลิกนี่คือลิลิกอ่ททำให้มีความเสียหายจริงขึ้นมานะคะรับผมบวกเตมเมตเวทแค่นิดหน่อยนะเตมเมตเวทตอนนี้ก็หนึ่งหนึ่งห้าสี่ถ้าทอรลิลิกออกอะอก<ๆ>็หนึ่งหนึ่งห้าสี่มันเดิมมันตัดจะเดินตรงไหนวะเอาเป็นว่าลิลิกไม่ใส่ให้กันแล้วกันเออรีวิวทั้งอย่างนี้แหละฮะสำหรับดาร์กเมดนะครับผมเริ่มต้นที่เลเวลหนึ่งแล้วเป็นตัวไฮ สกิลเดี๋ยวขอดูสกิลหน่อยโอเคไล่สกิลขึ้นไปแล้วก็เหมือนจะใช้เป็นส่วนของน้ําแข็งลงมานะครับผมดาเมจเริ่มต้นที่1000นะครับผมนะประมาณ1นึ่งพันผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะค่าวางค่อนข้างถูกเลยนะครับผมตีหกจ็ดแปดที่บอกไปแล้วนะครับนะอัพสองพันสี่ดาเมจสองพันสี่โอ้โหอัพปึ๊บดาเมจเท่ากับราคามาเลยนะปึ๊บ โอเคแล้วก็อัพไป4 5 0 0นะดมามจจะกลายเป็น4 8 0 0นะครับผมตีเร็วขึ้นนิดนึงนะ6 3วิ ank, นาทีระยะเพิ่มนิดหน่อยเด้นสกิลทันเดอร์แ n d ์นะครับผมเป็นสายฟ้าแต่มันเป็นธาตุน้ำแข็งนะทันเดอร์ไหนวะไฟฟ้าชุบช็อตสรุปมึงทาตอะไรน้ำแข็งใช่ไหมอัพอีก 6,000นะครับผมดาวเมจ็ดพ0นสแล้วก็อัพอีก7 5็ดได้สกิลเหมือนกับผมไอ้ดราก้อนนะครับผมนะตีช้าลงเกือบวินาทีนะตีเป็นทรงกลวยนะครับผมนี่รายสกิลแล้วก็ปล่อยน้ำแข็งออกไปข้างหน้าเป็นทอร์นาโดนะครับผมอัพอีก11,000นะครับผมดาเมจ14,000เนาะเตีแยวขึ้นนิดนึงอัพ 1, 5, อีก15,000หดาดาเมจ21,000โอ้โหเดี๋ยวนะดาเมจมัน20,000ตั้งแต่มันเวน่นึงเดีย๋ยวไม่หอกเทียนี้มันเด็กเบลว 2, ีสองจะชัดเลยเด็กเดียวเวอร์ชันความเฉียบเวทแต่เด็็กกกเเดดีียววอาาาจจจะะแแรง่่่่่นน้้ไไไมมลตป สอ0ห0ืหรับตัวละครที่ยังไม่อีโวและเลเวล1จยำนวะว่าเลเวล1แถมตีบินได้เลยวางและห้บิดวางได้ทั้งหมด3ตัว3ตัวนะครับผมยูนิคใช้ได้แน่นอนแล้วก็บัฟเวทนะครับผมสองตัวดาเมจอยู่ที่4 2 0 0 0นนะครับผม โอ้โหถ้าโชคดีจะได้อีโวเลเหล่านี้แล้วผมจะเอาตัวเขาเนี่ยไปเล่นทัวร์นาเมนต์นะครับผมพรุ่งนี้จะเล่นทัวร์นาเมนต์อีกสักรอบนึงเดี๋ยววันนี้จะเล่นในไลฟ์ก่อนแล้วพรุ่งนี้จีกรอบนึงนะน่าเสียดายนะที่บอสต,ตัวนี้มันเลือดเยอะไปหน่อยเอาละดาเมจเ,เ,เ,เลเวลอยู่ที่40นะคะรับผมดาเมจเริ่มที่2,007ไปที่เรียบร้อยฮ่า555ขำตายละเอาละมาดูซิโอ้ห้าอันผมบ่บ่ อะไรอ่ะดีวายก็ได้ยูนิกไม่ดีสุดแล้วนะดิมิกยูนิคยูนิค I อวันยูเน่เน่เน่พอแล้วกนะันสีม่วงนะกูเอาแล้วเพราะว่าสีม่วง <c oughs> ม,มาลุ้นังกูล <c oughs> ุ้นอะไรอยู่วะเนี่ย อันนี้ก็เป็นดาเมทที่ผมคิดว่าปั้นเกือบเสร็จกันละเจา้าเอโบลิลละเดี๋ยวให้ดูสตัดตอนจบผมพยายามเต็มที่แล้วฮะถ้าทุกคนดูไลน์ก็จะเห็นว่าผมเอาฮาปีสตัวที่เป็นสตัดเอลบในส่วนของดาเมทกับ A บวกในส่วนของตีเร็วเพิ่มเข้ามาแต่สําเร็จไหมดูในไลฟ์เอาเองดาเมทของเขาเริ่มต้นที่11,000นะผมอันนี้วิวไม่ตันนะวิวแปดแแรงนะแรงมาก45่หมนะอ,นะอัพ, 6, 68, พ 7, 5, ไปสกิลทันเดอร์แลนด์นะอัพหกพันนะเมทหกหมื่นแปดอัพเจ็ดพ ราคา11,000อัพอีกห5 0 0งเมดจุดพี2 0 0 0 0 0อันนี้เบลไม่ตัดน,นะเดี๋ยวปั๊บให้แล้วก็จะแถมกรีฟริสให้ด้วยด้วไมจอยู่ที่4 000, 3 0 0 0 0พนนะครับผมวางกรีฟริสลงไปครับผมถาวาย และแล้วดาร์เมจอยู่ที่4 0 0 0 0นะครับทำการบัฟสูงสุด65,000ค่อนข้างจะคลั่งเลยนะครับผมเราสามารถที่จะวางได้3ตัวนอตรงดาร์เมจแล้วก็เป็นตัวไฮบริดนะเคยพูดไปแล้วค่อนข้างแรงเอาเรื่องอ่ะเราออกไปอ e ีโบกันเลยดีกว่าเนะต้องบอกว่าผมพยายามเต็มที่จริงๆที่จะทำให้ดาร์เมจเนี่ยสตัดตรงนี้นะอันนี้คือเต็มที่ของผมแล้วจริงๆครับผม ผมพยายามใส่ให้สูงกว่านี้แล้วนะผม A A แล้วก็ S S นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ถ้าใครมองไม่เห็นเนาะมาเริ่มกันเลยของ e ะะีโประมาณ e นี้นะครับผมมาละมาละใช้ของ e ีโวในส่วนของ black spear นะครับผมหอกสีดำทำไมต้อเป็นเขา,าหอกว่าคาถาไม่ใช่หรอดาวเหลือง12ดาวฟ้า3ดาวแดง5ดาวเขียว4และดาวกุ้ง1นะครับผมดได้ม่บกขึ้นมา50%นะดนะนะ้สกิล black r a ครับผมฝนสีดำ ละเป็ดหมื่นหกแล้วเนาะเฮ้ยไม่เอสอะ่ะเอบวกหมดเลยว่ดทุกคน โทษนฮะระหว่างการรีวิวผมลืมเปิดใหม่แล้วก็ลองเล่นดาร์กเน็มาแล้วทัวร์นาเมนต์มาแล้วนะตีช้าไปมากๆเลยนะครับกดแม่งเออดินเป็นดาร์กเตก็ไม่ต่างๆเดิมหรอกใช่ไหมโอเคเอาไอเด็มาก่อนก่อนตัวตัวโอเคแค่นี้พอ,อเพราะว่ากินทรัพยากรเยอะไปละเดี๋ยวผมมาลองเล่นตรงนี้นะถ้าไม่มีเดิร์ฟด่านน้ำแข็งก็เนื้อฟไปะนะ เอ้ยอ่ะอดเอา,อาอม,มาใช้เลออยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอหาดินโลเพิ่มมาหนึ่งจะกันนะจ๊ะ yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. The, this legacy. You gon' see what's left in me. You gon' see success in me. I seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until i have won they say i'm way too obsessed and i've got nothing left and i'm not quite there yet but those words they'll regret cause i've got something left and i'm not giving in i will not let them win i won't stop till the end no Some injuries, mentally and physically. Studied them religiously, so I don't repeat history. And people don't admit to me, they don't want a victory. Bad enough to get a C, they'd rather just go leave it be. And oh, this journey I've been on since 13, working hard and learning, never stopping searching. Yeah, it's burning. All this passion hurts me. I took action, working. Riding down these fernsies No I'm not okay I just wanna be something I don't wanna be nothing Living all alone No I'm not alright I'm just barely getting right But I'll tell you มาพร้อมหรือยังไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้ววะไม่ยอมไม่เลิกไม่เลิกเทสร,ระบบก่อน30อันนี้เทสระบบระบบ Nimbl หรอเขาก็สปงก็สป,สปีดไหนะฮนะ ไม่อยากไปต่อแล้วผมเปลืองของอะ่ะดีโลทตเค่นหายากด้วยเรามีโอกาสเค่มีสี่ครั้งเท่านั้นนะผมไม่ได้มีเวลาทําอะไรขนาดนั้นนะครับเคิลมาโอ้ไม่เอาโอ้บุกคูดะมันไม่เอาโอ้บุกคูด้าอีกแล้วอะไรอ่ะมันบุกคูด้าอานเดียวเลยอ่ะ